สวยเลยนะครับสำหรับ All New Triton นะครับพร้อมชุดแต่ง Victor รวมไปถึงการใส่ล้อให้มันดูทรัพดูใหญ่มากยิ่งขึ้น วันนี้พามาชมแนวทาง อุปกรณ์ตกแต่งว่าใส่เข้าไปแล้วมันเท่ขนาดไหนมันหล่อขนาดไหน วันนี้ผมมาเจาะรายละเอียดให้ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ พามาดูแนวทางการตกแต่งรุ่นนี้นะครับ คือตัว All New Triton ใน MY24 เกียร์ธรรมดาที่มีส่วนลดหลัก 200,000 น่ะผมก็เลยชิงมารีวิวก่อนก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เป็นรถพี่เซลล์ที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็พามาดูแนวทางการตกแต่งว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่เฮ้ยโดดเด่นนะ เพราะผมเห็นตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็ลงตัวไม่ได้เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป แล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้ามิตซูบิชิด้วยนะครับรถคันนี้ครับมีการใส่อุปกรณ์ตกแต่งหลาย ๆ อย่าง แต่บางอันใส่มาเนียนๆบางอันใส่มาก็ให้เห็นความแตกต่างไปเลย อย่างแรกครับมีการใส่สกู๊ปด้านหน้าแบบนี้นะครับลูกค้า config ได้นะว่าอยากจะได้ตัวสเกิร์ตอยากจะได้ตัวสกู๊ปแบบนี้ไหมหรือไม่อยากได้ก็ได้นะครับ บางคนมองว่าไอ้ตัวสกู๊ปเนี่ยอาจจะมาบังทัศนวิสัยในการขับขี่ก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ ผมเคยรีวิวไว้ทั้งในตัว Victor ในคันนี้นะครับ แล้วก็ OSR ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ไลฟ์สไตล์ก็จะต่างกันชุดแต่ง Y ก็มีเช่นเดียวกันครับ คลิปเหล่านี้รีวิวไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยมีการใส่ครอบนะครับตัวคิ้วตัว C ชุดนี้นะครับซ้ายขวาเนี่ยเข้ามาเนื่องจากตัว MY24 นะครับตัวคิ้วตัวเนี้ยมันจะเป็นสีโครเมียมเนาะพอคิ้วตัว C สีโครเมียมปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็อยากจะให้มันรับกันทั้งหมดเลย ก็ใส่ตัวสีดำครอบเข้าไปนะครับก็จะมีความรับกันกับตัวกระจังหน้าที่มีความเข้มอยู่แล้ว มันก็จะดูmonotone เข้าไปใหญ่ และถ้ายิ่งรถเป็นสีดำ MY26 นะสวยมากๆนะครับมีการใส่ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับของ Victor นะครับ Body Car Design นะครับเขาจะออกแบบมาแล้วก็ fitting ให้การใช้งานเนี่ยใช้งานได้จริงๆนะครับเป็นพื้นฐานที่ใช้ร่วมกันกับตัวระบบเซ็นเซอร์ Parking Sonar ของตัวรถที่มีเป็นพื้นฐานในรุ่น Ultra เลยนะครับใส่เข้ามาสวยเลยนะครับมีdetail มีลูกหยักลูกโค้งเนี่ยทำให้รถเนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น ไม่ได้ดูน้อยจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูเยอะจนน่าเกลียดนะครับมีการใส่ตัวคิ้วด้านข้างนะครับคิ้วล้อด้านข้างเนี่ยให้มีความยื่นออกมาร่วมๆประมาณ 2 นิ้วนะครับเขาเรียกว่าทรงแต่งไม่ใช่ทรงห้าง ทรงแต่งก็จะมีสไตล์ไม่เหมือนกับทรงห้างเนาะทรงห้างเนี่ยเขาจะมีหมุดสีเงินเงินหน่อย แต่ก็แล้วแต่ความชอบบางท่านเนี่ยก็เลือกได้ว่าอยากจะได้ทรงห้างหรือทรงแต่ง ทรงแต่งเนี่ยเขาก็จะมีความเพรียวของตัวซุ้มล้อเนี่ยให้มารับกับตัวล้อที่มีความยื่นออกมาจากปกติระดับหนึ่งเลยนะครับล้อแม็กชุดนี้ครับเป็นล้อขอบ 18 นิ้วครับเป็นล้อ Oasis นะพร้อมยาง Sumac Tri นะครับ All Terrain นะครับเป็นยาง All Terrain ใช้ได้ทั้งตัวรูปแบบ High Terrain แล้วก็ตัวรูปแบบออฟโรดแบบเบาๆนะครับตัวล้อชุดนี้นะครับมีความกว้างขึ้นนะครับรูปแบบความกว้างของตัวล้อ 9.5 โดยประมาณนะครับ พอใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีความล้นออกมาจากซุ้มนิดหนึ่งพอล้นออกมาจากซุ้มเดิมของตัวรถนิดหนึ่งนะครับพอคุณใส่ซุ้มล้อแบบนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะรับกันทั้งหมดเลย ยางคันนี้นะครับเป็นยาง 265 60 R18 อัตราบริโภคน้ำมันก็จะใกล้เคียงเดิม แต่ข้อเสียของเขาคือจะมีความดังกว่าที่เป็น high terrain นิดนึง แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาจะไปใช้ในรูปแบบ all terrain เนาะก็ไม่ได้ต้องไป worry อะไร เพราะว่าการทำงานของตัวล้อยาง all terrain เนี่ยเขาจะเก็บเสียงได้ระดับหนึ่งแต่ก็จะไม่ได้เก็บเท่า HT เนาะที่เป็น high terrain จะใช้งานอยู่ในเส้นระหว่างกลางของตัว mud terrain ที่เป็นรูปแบบออฟโรดหนักเลยนะครับมีคันนึงเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูคันนั้นเนี่ยจะเป็นยาง mud terrain เลยนะครับเป็นยาง MT เลย แล้วก็มีการยกขึ้นมาเพื่อให้ตัวยางเนี่ยใช้งานได้บนพื้นฐานรถจริง ๆ บนรูปแบบการทำงานของตัวลูกค้าจริงๆนะครับด้านข้างนะครับยังไม่ได้มีอะไรใส่อะไรเยอะแยะ กระจกยังเหมือนเดิมนะ สามารถ config ได้ให้เป็นตัวสีดำ PY26 เนี่ยเขาจะเป็นตัวสีดำมาอยู่แล้วนะครับก็จะรับกันทั้งหมดเลยนะครับมีการใส่ตัวกาบข้างประตูกาบข้างประตูชิ้นนี้นะครับก็จะมีทรงห้างกับทรงแต่งอย่างที่บอกเลยนะครับทรงห้างก็จะมีการปูดๆออกมา ก็จะเป็นสไตล์แนวออฟโรดเพื่อกันกระแทกระดับหนึ่งเวลาลูกค้าไปออฟโรดหนักๆมันก็จะกันกระแทกได้ แต่คันนี้เนี่ยเป็นทรงแต่งเนาะพอเป็นทรงแต่งปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความ เท่อีก step หนึ่งพร้อมกับโลโก้ Victor Body Kit Design นะครับชุดแต่งชุดนี้เนี่ยก็จะมีการรับกันทั้งหมดเลย ทั้งตัวสเกิร์ตด้านหน้า ซุ้มล้อกาบข้างประตู แล้วก็ตัวซุ้มล้อที่อยู่ด้านหลังครับซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยก็จะมีการติดตั้งเข้าไปนะครับแล้วก็มีการยึดของตัวน็อตที่อยู่ด้านล่างชุดนี้นะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับก็จะมีการยึดหมุดจริงๆคันนี้นะครับเขาเป็น MY24 เนาะมันจะมีอุปกรณ์บางรายการเนี่ยลูกค้าอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ย MY24 MY25 26 ต่างกันยังไงนะครับซึ่งพื้นฐานของตัวรถเนี่ยพวกกันชนพวกนี้เนี่ย MY25 26 เขาจะเป็นสีดำแล้ว MY24 เนี่ยที่เป็นแคมเปญโปรโมชั่นรถล้างสต็อกเนี่ยก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นล็อตสุดท้ายแล้วก็คันสุดท้ายแล้วด้วย แล้วก็หมดแล้วไม่มีแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ต้องเป็น MY25 หรือ 26 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดให้อีกรอบหนึ่งคันนี้ก็จะเป็นแนวทางการตกแต่งอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมพามาดู พามาให้เห็นคันจริงๆว่ารถ1คันเนี่ยมันสามารถ config แล้วก็เติมแต่งอะไรไปได้บ้าง คันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีติดตั้งตัว roll bar เพิ่มเติมด้วยนะครับ ผมมาชิงรีวิวก่อนเพราะว่า roll bar เนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ บางคนเขาก็อยากจะให้เห็นสไตล์แบบนี้ไปก่อนเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเก็บภาพที่เป็น roll bar เนี่ยมาวางไว้ให้ตัว roll bar เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็เลือกให้ตรงกับการใช้งานบางคนบางท่านนะครับอยากจะได้แนวสไตล์ clean เดิมๆอยากจะขับเดิมเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยก็เป็นสไตล์ตกแต่งแบบชุดเต็มเลย บางคนไม่ได้ใช้ไม่ต้องเอาไป บางคนใช้ก็เอาไปแค่นั้นเอง ช่องทางการติดต่อโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Line แอด Fanpage QR Code ที่ผมแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0916966656 สามารถติดต่อแล้วก็โทรหาผมได้เลยนะครับ อยากจะซื้อรถยนต์มิตซูบิชิในทุกๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น All New Triton Pajero Sport All New X Force หรือ Mirage Attrage หรือ All New Triton ในรุ่น MY ใหม่ๆ อยากจะได้อะไรที่มันเป็นของเล่นของคุณเองนะครับ คุณมา config คุณมาจิ้มกับเราได้นะครับ เรามีบริการส่งมอบทั่วประเทศ เรามีบริการ Finance support ให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ3ขั้นตอนในการสั่งซื้อครับ จองเข้ามาจัดไฟแนนซ์นัดวันรับรถครับสำหรับใครซื้อสดนะครับก็จองเข้ามาแล้วก็นัดวันรับรถได้เลยนะครับ คนที่ซื้อแพงใช่ว่าจะไม่คุ้มค่าถ้าได้ใช้งานครับ ย้ำอยู่เป็นประจำเลย คนที่ซื้อถูกถ้าไม่ได้ใช้งานก็มองว่าไม่คุ้มค่าเช่นเดียวกันครับ เลือกให้ตรงกับการใช้งานของท่านเอง แต่ละท่านมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันออกไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่อุ๊ยลืมบอกเลยผมขายเองนะผมรีวิวเองผมขายเองนะครับใครที่อยากได้อยากให้ผมดูแลสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ทุกช่องทางที่ผมกล่าวมาข้างต้นได้เลยครับ